ทำได้แบบนี้การเงินเข้าเป้าทะลักแน่นอนค่ะ หลายๆคนไม่รู้นะคะ เรื่องเทคนิคพิเศษเกี่ยวกับกฎแรงดึงดูดหรือภาษาที่เราพูดอยู่ เรากำลังสร้างแรงดึงดูดให้มันเกิดขึ้น แต่หลายๆคนที่ลำบากยากจนอยู่ครูเองเป็นตัวแทนของคนจนนะ มีคำพูดผิดๆเกี่ยวกับการเงินแล้วเราดึงดูดการเงินแย่ๆ เช่น หาเงินได้ใช้แต่หนี้ชาตินี้ก็จะมีปัญญาที่จะใช้หนี้หมดไหมฉันจะร่ำรวยได้จริงหรอ มันเป็นคำพูดที่ยกเลิกแรงดึงดูดนะคะ และสั่งโอกาสให้เข้ามาหาเรา ดังนั้นเราต้องใส่โปรแกรมนะคะ เกี่ยวกับการเงินใหม่ เช่น ฉันรักเงินเงินรักฉัน ฉันเป็นแม่เหล็กดึงดูดเงินขนาดใหญ่ ฉันทำอะไรก็ตามหยิบจับสิ่งใดก็ตามเป็นเงินเป็นทอง เงินมากมายทุกสกุลต่างไหลมาเทมาหาฉัน ฉันอนุญาตตัวเองเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐี ฉันสามารถมั่งคั่งร่ำรวยได้อย่างง่ายๆสบายๆ ทุกสิ่งที่ฉันทำล้วนนำพาสิ่งดีงามและการเงินมามากมายมหาศาล เงินรักฉันอย่างหาที่เปรียบไม่ได้ทั้งยามหลับยามตื่นยามกลางคืนยาม